ทุกคนนี่ To You ฮะ To You Soy Milk เป็นน้ำเต้าหู้แบบ เป็นแนวแบบว่าใส่พวก กลิ่น ข้าวโพด นะฮะหรือไม่ก็งาดำอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะงาดำอร่อยมากเลยทุกคน รสมาก หรือใครจะใส่เป็นกลิ่นเมลอนเออทำไมไม่มีกลิ่นสับปะรดเนาะ เนี่ยอร่อยมากขอบอกอยู่ตรงวัดฉือฉางอะฮะ ตรงหัวมุมเลยตลาดใกล้ๆกับตลาดโต้รุ่งวัดฉือฉางเดินจากสิงคโปร์โฮเทลเนี่ยมันมีข้าวหมกไก่วานิต้าเนี่ยอร่อยมากเขาไม่ได้เขาเขาจะเป็นสูตรแบบไม่ใส่น้ำจิ้มสีเขียวๆนะ อร่อยมากกินหมดเลยทุกคนก็อร่อยมาก นี่ไก่ทอดของเขาไก่ทอดหาดใหญ่แบบไปก็เห็นมีแต่คนยืนอยู่หน้าร้านหาวานิต้าเนี่ยอร่อยจริงค่ะ ก็ซื้อข้าวหมกไก่ใครจะไปซื้อก็มาซื้อเนี่ยค่ะเป็น น้ำเต้าหู้นะฮะ To You ค่ะอันนี้เป็นกลิ่นข้าวโพดทุกคนชื่นใจมาก เข้มข้นมาก ใครจะบอกความหวานแค่ไหนก็บอกไปนะฮะ อันนี้เป็นข่าวภาคค่ำอยู่ในโรงแรมสิงคโปร์ค่ะทุกคนเป็นชิลีจอแบนนะฮะห้องแบบรถแอร์เย็นมากหนาวต้องปิดแอร์ทุกคน เปิดแป๊บนึงต้องปิดเพราะว่าหนาวมากแอร์เย็นเลิศมากค่ะทุกคนใครชอบหนาวๆแบบขั้วโลกมาโรงแรมสิงคโปร์โฮเทลนะฮะทุกคนอยู่ตรงตลาดกิมหยงเลยทุกคนตรงนี้ของกินเยอะมากเดินไปตอนเย็นก็เยอะตอนเช้าก็เยอะทั้งวันนะฮะใครมาหาดใหญ่ต้องกินทั้งวันนะฮะทุกคนเออตอนนี้มาหุ่นนี้ยังไม่ได้กินข้าวยำเลย อืม นะฮะมีแต่ของกินกินเบาๆแต่ไม่ได้หมายความว่ากินแล้วต้องมาลงทุกคลิปนะฮะทุกคนเอาเท่าที่จำเป็นเอาเท่าที่นึกขึ้นได้บางทีก็ลืมลงฮะ งั้นฝากติดตามช่องไปเรื่อยๆนะใครมาหาดใหญ่จะไปพักที่ไหนถ้าไปแถวมอไปพักที่โรงแรมเดอะเรสก็ได้ ขนมจีนก็ไปกินหน้าค่ายเสนาณรงค์โกเปียกนั่นอร่อยโคตรนะฮะโกเปียกข้าวขาหมูโกโกโก โกจิวก็อร่อย นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินข้าวขาหมูแกงใต้ต้องไปที่ไหนฮะ ข้าวแกงคนใต้นครนะซอยประชารักษ์ค่ะหลังธนาคารหลังเออโรงเรียนแสงทองแล้วก็ถ้าไปอาหารเช้าแนะนำนัดหานัดคาเฟ่อันดิมซัมแล้วก็เดินออกมานิดนึงก็จะเจอร้านบิ๊กแบร์ทุกคนซึ่งจะเป็นน้ำผลไม้ปั่นเลิศมากมะม่วงป่งมะม่วงปั่นแต่ที่เป็นแนวน้ำเต้าหู้นี้เลยค่ะ To You นะฮะ To You น้ำเต้าหู้ soy milk เป็นแบบเออเป็นน้ำเต้าหู้แท้ทำแบบ homemade ทุกคน อร่อยมากขอบอกนะฮะฝากด้วยนะทุกคนจ๋านี่กินข้าวโพดค่ะ เมื่อวานกินแบบชาเป็นแบบเอ่องาดำอันนี้เป็นข้าวโพดเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นเมลอนไหมเรามาลุ้นกันนะว่าเมนูอะไรดีทุกคน นะฮะ อืม อร่อยมากสุดยอดค่ะ ข้าวหมกไก่วานิต้าก็อร่อยนะฮะข้าวเหนียวไก่ทอดก็อร่อยของแท้ค่ะทุกคนจ๋าต้องที่นี่ค่ะ นะหาดใหญ่ไก่ทอดของแท้มันไม่ผสมแป้งนะฮะ อ่ะเราโพสต์ก่อนเป็นคลิปสั้นๆนะครับทุกคนจะได้ไม่เบื่อซะก่อนนะฮะโอเคไหมฝากติดตามด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวมันจะตัดนะเมมเต็มต้องลบเมมอยู่ตลอดเลยเนี่ยเครื่องนี้มีคลิปเยอะมากทยอยลงยังไม่หมดเลยต้องพยายามตัดใจลบคลิปบางคลิปไปใครมาหาดใหญ่อย่าลืมไปน้ำตกโตนงาช้างถ้าไปสงขลาก็ไปเกาะยอหาดสมิลา นะเป็นสวนสาธารณะเขาคอหงไปเที่ยวมอ นะฮะแล้วก็หาของกินอร่อยอร่อยหาดใหญ่ในไปไหว้พระก็วัดมหัตตมังคลารามวัดหาดใหญ่ในทุกคนโอ้โหรับรองถ้าไปแต่เช้าจะมีของกินเยอะมากแกงใต้แกงต้มแล้วก็ถ้าเป็นวันพุธนะก็จะมีตรงตลาดพ่อพรหมนะเดินเข้าไปหน่อยนึงก็จะเป็นตลาดเย็นตลาดนัดที่แบบอาหารอร่อยขนมปงขนมปังอร่อยมากที่ทำด้วยน้ำตาลโตนดก็อร่อยโดยเฉพาะถ้าเต้าคั่วนะต้องกินเจ้านี้เลยค่ะตรงตลาดกิมหยงของแม่แต๋วอะนะฮะแม่แต๋วแม่แต๋วนะฮะที่เป็นลูกตูนลูกตู่ขายกันกับแบบเอออันนี้ก็อร่อยนะก๋วยจั๊บรสต้มยำโคตรอร่อยแล้วเขาใช้น้ำตาลโตนด นะฮะเต้าคั่วของแม่แต๋วเนี่ยเขาใช้น้ำตาลโตนดเป็นน้ำจิ้มสลัดของของเต้าคั่วหรือผักบุ้งไต่ราวโคตรแซ่บเลยขอบอกอันนี้แบบเอาหัวเป็นประกันนะฮะเมืองหาดใหญ่มีแต่ของอร่อยอร่อยนะฮะนี่ฮะ เราชอบมากโตฟูเนี่ยซอยเอ่อซอยมิลค์ร้าน To You นะฮะเขาจะมีสองสาขาตรงมออีกสาขาหนึ่งนะฮะทุกคน เห็นไหมดูเป็นสีข้าวโพดไหมฮะทุกคน สีข้าวโพดเนาะอันนี้เป็นงาดำทุกคนหมดแล้วโอเคเนาะฝากโพสต์ก่อนทุกคนเลิศ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม